กีฬาแบบไทยไทย ทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก ชาวโลกเริ่มเปิดยอมรับกีฬาต้นตำรับจากบรรพบุรุษไทย ปั่นกันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออกทั้งโค้งเข่าไหลศอกตอบโต้กันถึงใจ ขันไปทั่วไทยจนได้แชมป์มาตีตราติดสแตมได้เป็นแชมป์ประเทศไทย เป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลก เป็นตัวแทนของคนไทยไปทั่วโลกขอให้ท่านนำโชคชื่อเสียงกลับเมืองไทย กีฬาเป็นลูกไว้ กีฬาแบบไทยๆทั่วโลกกำลังสนใจ ตะกร้อของไทยก้าวไกลสู่โอลิมปิก
นี่ครับบรรยากาศโดยรวมของวัดนะครับ เวลากลางวัน
ฝรั่งเขาก็ยัง
เดี๋ยวผมพาเดินไปดูร้านค้าเยอะแยะ
เราคนไทยเก่งจัดตั้งแต่เยาว์วัย ให้เยาวชนสนใจในตะกร้อประเทศชาติเฝ้ารอนักเตะตะกร้อไทย
ร้านบาร์บีคิวครับร้านบาร์บีคิวไม้ละสิบบาท นี่ก็
แข่งที่ไหนตะกร้อไทยต้องติดบอร์ดทั้งส่งทั้งหยอดจนได้เป็นผู้นำไทย ตะกร้อไทยชิงชัยทุกแมตช์ ตะกร้อไทยชิงชัยทุกแมตช์คนเขาเชียร์กันแซ่บเพื่อศักดิ์ศรีคนไทย วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อย
แวะเข้ามาในวงเหมือนเดิม
เอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจเต็มที่ ถ้าชนะไทยเป็นเรื่องสำคัญขอเพียงความสัมพันธ์ฉันน้องฉันพี่ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้ ตะกร้อไทยชิงชัยในวันนี้เชียร์กันให้เต็มที่เป็นกำลังใจ วันนี้ต้องมาเชียร์กันหน่อย เอ้ามาเชียร์กันหน่อยส่งแรงใจเต็มที่ ถ้าชนะไทยเป็นเรื่องสำคัญขอเพียงความสัมพันธ์ฉันน้องฉัน
เอาละครับหมดเวลาทำคะแนนไปได้สามร้อยหกสิบเจ็ด
หมดเวลาการแข่งขันครับ สามร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนครับทีมอบตบางไผ่นะครับ
นะครับ สำหรับคณะอบตบางไผ่
ทีมอบตบางไผ่ทำคะแนนได้สามร้อยหกสิบเจ็ด
ก็ขอเชิญรับทราบภานะด้วยลูกน้องกรรมการ
คะแนนครับเดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
นะครับ ได้ผ่านรอบแรกนะครับ